สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายการคืนพุธนะคะ สี่ทุ่มค่ะ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเราสองคนนะคะ เช่นเคยเลยค่ะ คุณแพน ณทิประดา และดิฉัน แนส ที่คำพรค่ะ
ค่ำคืนวันนี้นะคะจับตากันเกี่ยวกับเรื่องของการดีเบตนัดแรกค่ะของคุณโดนัลด์ทรัมป์และคามาลาแฮร์ริสนะคะปรากฏว่าในช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตามเวลาประเทศไทยนะคะเป็นการดีเบตนัดแรกของทั้งสองฝ่ายนะคะตัวแทนผู้สมัครจากรีพับลิกันและก็เดโมแครตปรากฏว่าในครั้งนี้ค่ะทางด้านของคุณคามาลาแฮร์ริสนั้นสามารถทำคะแนนได้เหนือกว่าค่ะ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะว่าการดีเบตครั้งแรกระหว่างสองผู้ท้าชิงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐระหว่างคุณคามาลาแฮร์ริสตัวแทนพรรคเดโมแครตและคุณโดนัลด์ทรัมป์ตัวแทนจากพรรครีพับลิกันทั้งสองคนนั้นเน้นไปที่ประเด็นเศรษฐกิจและโจมตีกันในประเด็นผู้อพยพภาษีและการรักษาพยาบาลค่ะโดยคุณแฮร์ริสนั้นยกประเด็นสำคัญในการยกระดับชีวิตคนชั้นกลางและคนวัยทำงานของอเมริกันมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาราคาสินค้าต้นทุนสูงซึ่งส่งผลกระทบต่อครัวเรือนสหรัฐอย่างหนักในขณะที่คุณโดนัลด์ทรัมป์วิพากษ์วิจารณ์คุณแฮร์ริสในทุกประเด็นรวมถึงเรื่องของภาวะเงินเฟ้อที่สูงขึ้นต่อเนื่องภายใต้การบริหารของคุณไบเดนโดยคุณทรัมป์ชี้ว่าเป็นหายนะสำหรับประชาชนอเมริกันค่ะส่วนในด้านประเด็นภาษีค่ะคุณแฮร์ริสโจมตีคุณทรัมป์ที่ขึ้นภาษีศุลกากรในอัตราสูงถึง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กับสินค้านำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมดและชูข้อเสนอด้านภาษีของเธอที่เอื้อต่อชนชั้นกลางและธุรกิจขนาดเล็กในขณะที่ภาษีของคุณทรัมป์บ่อนทำลายครัวเรือนและก่อให้เกิดการขาดดุลการค้าครั้งใหญ่ ซึ่งทางด้านของคุณทรัมป์เองปกป้องนโยบายภาษีศุลกากรของเขาว่าไม่ทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อที่ร้ายแรงเหมือนในปัจจุบัน โดยทรัมป์จะตั้งภาษีสินค้าจีนเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกระดับสงครามการค้าให้รุนแรงมากขึ้นกับประเทศจีนและประเทศที่เอาเปรียบกับสหรัฐจะต้องจ่ายคืนให้กับสหรัฐหลังจากที่สหรัฐทำเพื่อโลกมาตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบห้า ปีและเสริมว่ารัฐบาลในสมัยของเขานั้นเก็บเงินจากจีนได้หลายพันล้านดอลลาร์ค่ะ นอกจากนี้นะคะทั้งสองยังดีเบตกันในเรื่องของประเด็นทำแท้งสงครามในกาซาประเด็นรัสเซียและยูเครนอื่นๆหลังการดีเบตจบลงค่ะส่วนใหญ่มองว่าคุณแฮร์ริสได้เปรียบจากการดีเบตในครั้งนี้โดยโพลคะแนนนิยมจากเว็บไซต์ PredictIt จากการดีเบตนั้นคุณแฮร์ริสมีคะแนนนิยมพุ่งขึ้นเป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทรัมป์ตามอยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะโพลสำรวจใน Swing State เจ็ด รัฐหลังการดีเบตโดยหนังสือพิมพ์ New York Times นั้นระบุว่าคะแนนของทั้งสองมีค่อนข้างสูสีกันแต่แฮร์ริสนั้นมีคะแนนนำเหนือกว่าในสามรัฐไม่ว่าจะเป็นวิสคอนซิน มิชิแกน นอร์ทแคโรไลนา ส่วนทรัมป์นั้นนำอยู่เพียงแค่รัฐเดียวคือจอร์เจียค่ะ และเสมอกันใน สาม รัฐก็คือเพนซิลเวเนีย เนวาดา และก็แอริโซนานะคะ ในขณะที่เทเลอร์ สวิฟต์เองศิลปินเพลงป๊อประดับโลกประกาศผ่านแพลตฟอร์ม Instagram สนับสนุนคามาลา แฮร์ริสในการเลือกตั้งในครั้งนี้ โดยระบุว่าเธอต่อสู้เพื่อสิทธิ์และประเด็นต่างๆที่เชื่อว่าเราต้องมีแม่ทัพในการต่อสู้เหล่านี้ค่ะ
ถือว่าเป็นการกู้ความนิยมแล้วก็กู้ความเชื่อมั่นกลับมาได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะในฝากฝั่งของเดโมแครตโดยทางคุณคามาลาแฮร์ริสนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในการดีเบตระหว่างคุณไบเดนคุณทรัมป์นั้นต้องยอมรับว่าทางฝั่งไบเดนเพลี่ยงพล้ำไปเยอะเลยทีเดียวค่ะไปต่อกันที่แวดวงอุตสาหกรรม tech กันบ้างนะคะไปดู แอปเปิ้ล กันบ้างค่ะล่าสุดนะคะทาง Apple นั้นแพ้คดีค่ะโดนศาลสูงสุดยุโรปนะคะสั่งให้จ่ายภาษีย้อนหลังเกือบ ห้าแสน ล้านบาทแก่ไอร์แลนด์ค่ะศาลยุติธรรมแห่งยุโรปหรือว่า อี ซี เจ นะคะซึ่งเป็นศาลสูงสุดของยุโรปค่ะมีคำพิพากษาให้บริษัท Apple Incorporated จ่ายภาษีย้อนหลังเกือบ ห้าแสน ล้านบาทแก่รัฐบาลไอร์แลนด์หลังจากมีการต่อสู้ทางกฎหมายนะคะที่ใช้เวลานานถึง แปด ปีค่ะซึ่งคณะกรรมาธิการยุโรปนะคะมีคำสั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้รัฐบาลไอร์แลนด์เรียกเก็บภาษีย้อนหลังเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านยูโรหรือว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าคิดเป็นเงินไทยนะประมาณ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทจากบริษัท Apple ค่ะระบุนะคะว่า Apple นั้นได้รับประโยชน์ทางด้านภาษีที่ผิดกฎหมายจากไอร์แลนด์เป็นเวลานานถึง สอง ทศวรรษและต่อมา Apple เองก็มีการอุทธรณ์คำสั่งแล้วก็เมื่อปี หกสาม นะคะศาลอุทธรณ์ของยุโรปมีคำตัดสินค่ะให้บริษัท Apple นั้นเป็นฝ่ายชนะคดีเนื่องจากคณะกรรมาธิการยุโรปไม่สามารถพิสูจน์ว่ารัฐบาลไอร์แลนด์ให้สิทธิพิเศษทางด้านภาษีแก่ Apple อย่างไรก็ดีนะคะคณะกรรมาธิการยุโรปได้ยื่นฎีกาไปยังศาลยุติธรรมแห่งยุโรปและมีคำพิพากษาในวันนี้ค่ะความการตัดสินของศาลอุทธรณ์และยืนยันให้คำสั่งในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ของคณะกรรมาธิการยุโรปมีผลบังคับใช้ทางกฎหมาย ส่วนทางด้านของ Apple นะคะออกแถลงการระบุว่าคณะกรรมาธิการยุโรปกำลังพยายามที่จะทำการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบย้อนหลังโดยละเลยความจริงที่ว่ารายได้ของเราต้องมีการเสียภาษีในสหรัฐอยู่แล้วตามกฎหมายภาษีระหว่างประเทศ และนอกจากนี้ค่ะรัฐบาลไอร์แลนด์ออกแถลงการระบุนะคะว่ากรณีของ Apple เป็นประเด็นที่ปัจจุบันมีความเกี่ยวข้องทางประวัติศาสตร์เท่านั้นและรัฐบาลไอร์แลนด์มีจุดยืนมาโดยตลอดที่จะไม่ให้สิทธิพิเศษทางภาษีแก่บริษัทหรือว่าผู้เสียภาษีรายใดค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะราคาหุ้นของบริษัท Apple Incorporated นั้นร่วงลงในการซื้อขายที่ตลาดหุ้น Wall Street โดยปิดนะคะอยู่ที่ สองร้ ร้อยยี่สิบจุดหนึ่งหนึ่ง ดอลลาร์ ลดลงไปนะคะ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ หรือว่าลดลงไป ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ติดตามกันต่อเรื่องของนโยบายการเงินนะคะในฟากฝั่งของญี่ปุ่นกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ณปัจจุบันนี้เราจะเห็นความเคลื่อนไหวนะคะในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนแล้วก็การประเมินถึงนโยบายการเงินของแต่ละประเทศหนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของญี่ปุ่นค่ะที่มีการส่งสัญญาณว่าแนวโน้มการขึ้นอัตราดอกเบี้ยน่าจะมีโอกาสการขยับเพิ่มขึ้นในลำดับต่อไปนะคะคุณจุนโกะนากาวะคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ ค่ะส่งสัญญาณว่า บี โอ เจ จะยังปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไปหากเงินเฟ้อปรับตัวเป็นไปตามคาดซึ่งเป็นการส่งสัญญาณถึงภาวะการร่วงลงของตลาดหุ้นญี่ปุ่นในช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ส่งผลกระทบต่อแผนของ บี โอ เจ ที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องโดยระบุบอกว่าอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงในปัจจุบันนั้นยังอยู่ในระดับต่ำมากค่ะจึงต้องมีการปรับระดับการสนับสนุนทางการเงินโดยยึดหลักการบรรลุเป้าหมายการเงินที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ อย่างยั่งยืนหากเศรษฐกิจและเงินเฟ้อเป็นไปตามคาดการณ์สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะว่า บี โอ เจ นั้นยุติการใช้อัตราดอกเบี้ยติดลบในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาและได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายระยะสั้นขึ้นเป็น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกรกฎาคมถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องยาวนานถึง สิบ ปีค่ะ
ดอกเบี้ยที่แพงขึ้นนะคะก็มีผลกับภาระของประชาชนแล้วก็ภาคธุรกิจด้วยนะคะยิ่งถ้าหากใครที่มีหนี้อยู่ก็ยิ่งทำให้ใช้คืนลำบากมากขึ้นนะคะดังนั้นค่ะไปดูเรื่องของหนี้ครัวเรือนในเกาหลีใต้กันบ้างนะคะล่าสุดเลยค่ะทางการเกาหลีใต้บอกว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนนั้นพุ่งสูงนะคะแล้วก็ยอดการขอสินเชื่อที่อยู่อาศัยนั้นเพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์ค่ะธนาคารกลางเกาหลีใต้เปิดเผยค่ะบอกว่าสินเชื่อครัวเรือนเพิ่มขึ้นในเดือนสิงหาคมนะคะสูงสุดในรอบกว่า สาม ปีค่ะนำโดยสินเชื่อที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นประวัติการเลยนะคะโดยยอดการกู้ยืมของครัวเรือนในเดือนสิงหาคมนั้นอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ล้านล้านวอนหรือว่าเพิ่มขึ้นมา เก้าจุดสาม ล้านล้านวอนค่ะเป็นการเพิ่มขึ้นรายเดือนที่มากที่สุดนะคะนับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินเชื่อจำนองนะคะเพิ่มขึ้นมาถึง แปดจุดสอง ล้านล้านวอนแล้วก็เป็นการเพิ่มขึ้นมาครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่มีการเผยแพร่ข้อมูลเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ โดยการประชุมกับธนาคารในประเทศเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะหน่วยงานกำกับดูแลได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับหนี้ครัวเรือนที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะแล้วก็ระบุว่าความไม่สมดุลทางการเงินนั้นอาจกลายเป็นความเสี่ยงต่อเศรษฐกิจนะคะและนอกจากนี้ก็เรียกร้องค่ะให้ธนาคารต่างๆปรับปรุงการบริหารความเสี่ยงหลังจากที่ทางการได้เข้มงวดกฎเกณฑ์การปล่อยสินเชื่อเมื่อต้นเดือนนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของการจ้างงานนะคะทางสำนักงานสถิติแห่งชาติเกาหลีใต้ก็รายงานค่ะบอกว่าตอนนี้ตัวเลขการจ้างงานเดือนสิงหาคมของเกาหลีใต้นะคะปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน ตำแหน่ง เมื่อเทียบเป็นรายปีค่ะ ไปแตะที่ระดับ ยี่สิบแปดจุดแปด ล้านตำแหน่ง แล้วก็นับเป็นเดือนที่สองติดต่อกันแล้วนะคะ ที่ตัวเลขจ้างงานเพิ่มขึ้นมากกว่า หนึ่งแสน ตำแหน่ง ส่วนอัตราว่างงานค่ะ เดือนสิงหาคมนั้นลดลงไป ไปแต่ระดับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จากระดับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกรกฎาคมนะคะ ต่ำที่สุดเลยนะคะ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่ว่าการจ้างงานในภาคการผลิตค่ะ ลดลงไป สามหมื่นห้าพัน ตำแหน่งนะคะ โดยเฉพาะภาคการก่อสร้างลงไปถึง แปดหมื่นสี่พัน ตำแหน่งค่ะ เป็นการปรับลงไปมากที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาเหตุหลักนะคะมาจากฤดูมรสุมและสภาพอากาศร้อนค่ะ
เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันนะคะ ติดตามกันต่อค่ะ ความเคลื่อนไหวอื่นๆรอบโลกนะคะใน World Roundup และพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมามองหานะคะ โอกาสกรอบการเคลื่อนไหวของดัชนีหลังจากที่กองทุนรวมวายุภักษ์นั้นกำลังจะเข้ามามีบทบาทกับตลาดหุ้นไทยค่ะ
เจ อาร์ East บริษัทรถไฟญี่ปุ่นฝั่งตะวันออกประกาศว่าจะเริ่มให้บริการรถไฟหัวกระสุนแบบขับเคลื่อนเองในบางช่วงของสายโจเอสึชินคันเซ็นในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยจะมีคนขับอยู่บนรถเพื่อจัดการกับเหตุฉุกเฉิน ซึ่งอาจนับว่าเป็นบริการรถไฟความเร็วสูงแบบขับเคลื่อนเองเป็นครั้งแรกของโลก รถไฟชินคันเซ็นจะวิ่งเป็นระยะทาง ห้าสิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ระหว่างสถานีนากาโอกะและสถานีนิงาตะ ซึ่งทั้งสองสถานีอยู่ในจังหวัดนิงาตะ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของโตเกียว และ เจ อาร์ East ตั้งเป้าที่จะเริ่มให้บริการแบบไร้คนขับอย่างสมบูรณ์ ในทุกช่วงของสายโจเอสึชินคันเซ็นในช่วงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เจ อาร์ East ระบุด้วยว่าระบบอัตโนมัติจะช่วยลดข้อผิดพลาดของมนุษย์ เพิ่มความปลอดภัย และช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนคนขับในอนาคต ท่ามกลางจำนวนประชากรวัยทำงานที่ลดลง สมาคมผู้ผลิตยานยนต์จีนรายงานว่ายอดขายรถยนต์ใหม่รวมถึงการส่งออกลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบปี เหลือ สองล้านสี่แสนห้าหมื่น คัน ส่วนยอดขายรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในประเทศลดลง เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น คัน ซึ่งเป็นการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเป็นเดือนที่สามติดต่อกันในเดือนสิงหาคม สาเหตุหลักมาจากความต้องการรถยนต์นั่งส่วนบุคคลภายในประเทศที่ลดลง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวและกำลังซื้อของผู้บริโภคที่อ่อนแอลง ขณะเดียวกันตลาดรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์พลังงานใหม่กลับเติบโตอย่างแข็งแกร่ง สวนทางกับตลาดรถยนต์โดยรวม โดยมีสัดส่วนการขายมากกว่าครึ่งหนึ่งของตลาดรถยนต์นั่งส่วนบุคคลทั้งหมด Amazon Web Services ผู้ให้บริการระบบคลาวด์ชั้นนำในเครือบริษัท Amazon ยักษ์ใหญ่แห่งวงการอินเทอร์เน็ตประกาศในวันนี้ว่า บริษัทมีแผนจะทุ่มทุนกว่า แปดพัน ล้านปอนด์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สร้างศูนย์ข้อมูลในสหราชอาณาจักร ตลอดระยะเวลา ห้า ปีข้างหน้า เพื่อสร้างดำเนินการและดูแลรักษาศูนย์ข้อมูล โดยบริษัทคาดการณ์ว่าโครงการลงทุนในครั้งนี้จะช่วยเพิ่มมูลค่า จี ดี พี ให้แก่สหราชอาณาจักรถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านปอนด์ ภายในปี สองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และสร้างงานสร้างอาชีพอีกกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งในภาคธุรกิจ
ช่วงนี้มาดูการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อเลยค่ะ ไปฟังมุมมองจากนักวิเคราะห์กันนะคะสำหรับปัจจัยของตลาดหุ้นไทยณตอนนี้ที่มีทั้งเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็กองทุนวายุภักษ์ด้วยนะคะ โดยเฉพาะกองทุนวายุภักษ์นี่แหละค่ะ ที่เราจะไปดูกันนะคะว่าหุ้นตัวไหนที่น่าจะได้ปันผลดีนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะ
พอมาดู downside ของตลาดหุ้นไทยวันนี้เห็นตลาดหุ้นไทยลงนะครับ ถ้าลงไปแถว พันสี่ร้อย หรือต่ำกว่าเนี่ย ผมก็ยังมองว่าเป็นโอกาสที่ดีในการซื้อนะ ก็ดีใจที่ลงนะครับ
ค่ะ
อย่าอย่าเสียใจนะครับ เพราะว่าตอนขึ้นไปเราไม่ได้ซื้อเลยเนาะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ไม่บางคนรอขาย <chuckles>
ใช่แต่
อะฮะ
บางคนรอขายนะครับบางคนรอขาย แต่ก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่ต้องรีบขายก็ได้นะครับถ้ามันลงมาถ้าขายไม่ทันนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เราก็เป็นเรื่องเดิมแหละนะครับ คือเราจะขายกองทุนวายุภักษ์แน่ๆวันที่สิบหกถึงสิบแปดกันยานะครับแล้วก็สถาบันเนี่ยก็น่าจะสิบเก้ากับยี่สิบกันยาใช่ไหมครับ แสนห้าน่าจะขายหมดนะน่าจะขายหมดถ้าดูจากเงื่อนไขที่ที่ดูค่อนข้างปลอดภัยในการลงทุนของกองทุนวายุภักษ์นะครับเพราะเม็ดเงินแสนกว่าล้านเนี่ยเข้ามาในตลาดหุ้นแต่มันอาจจะไม่ได้เข้ามาทันทีนะครับแล้วก็จะปลายปีเราก็จะมีพวก แอล ที เอฟ ไทย อี เอส จี ใช่ไหมครับ เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับนิดๆหน่อยๆเข้ามาสัก สองหมื่น ล้านนะครับก็ก็เยอะแล้วแหละนะครับรวมกันก็
ค่ะ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านละ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าเขาจะไล่หุ้นนะต้องบอกนิดนึงว่ากองทุนเวลาเขาซื้อหุ้นเนี่ยเขามีเหตุและมีผลนะครับเขาไม่ใช่กองทุนเก็งกำไรนะเขาจะดูมูลค่าพื้นฐานของหุ้นด้วยว่าถ้าแพงเกินไปเขาก็ไม่ซื้อหรอกวันนี้ขึ้นมาเยอะแล้ว พันสี่ร้อย กว่าจะ พันห้าร้อย ละเขามองเป้าหมายปีเขามองเป้าหมายเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ โดยเฉลี่ยนะครับกองทุนเขาเขาตั้งเป้า
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ในอีกสิบสองเดือนข้างหน้าเพราะฉะนั้นใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย เขาไม่ซื้อหรอกแต่ถ้าตลาดหุ้นไทยลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ผมคิดว่าเขาซื้อนะ
อืม
เพราะฉะนั้นกองทุนเนี่ยรับข่าวไปแล้วเซนติเมนต์รับข่าวแล้วก็ดันตลาดหุ้นไปแล้วเหมือนกับซื้อก่อนที่เขาจะซื้อแต่ลืมไปว่าถ้าคุณซื้อไปจนแพงเขาก็ไม่ซื้อครับเขาก็เขาก็นิ่งๆอะครับเขาก็ถือเงินสดได้แล้วก็ก็ถือตราสารหนี้ได้เขามีกฎหมายว่าเขาไม่จำเป็นต้องซื้อหุ้นทันทีนะครับเขาแค่เขียนแค่ว่านโยบายหลักๆคือซื้อหุ้นไทยแต่เขาบอกว่าเขาซื้อตราสารหนี้ไทยเก็บไว้ก่อนได้ยังไม่จำเป็นนะครับดังนั้นเนี่ยยังไม่จำเป็นต้องซื้อถ้ามัน
ค่ะ อา ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ผมว่าเขาไม่ซื้อหรอกจะซื้อก็ซื้อน้อยแต่ถ้าลงมา หนึ่งพันสี่ร้อย หรือต่ำกว่าเนี่ยผมคิดว่าเขาซื้อนั่นหมายถึงว่าถ้าลงมาแถวนั้นน่ะ เราซื้อดักได้ละ
อือฮึ
เราซื้อดักได้ละ อ่าแล้วหวังว่าเม็ดเงินจากกองทุนเนี่ย ในประเทศเนี่ยจะเข้ามา แล้วไม่ใช่แค่กองทุนในประเทศอย่างเดียวนะเป็นไปได้นะว่าเราอาจจะเห็นต่างประเทศเนี่ยยังทยอยเก็บหุ้นไทยอยู่นะ เพราะว่าอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เขาไม่เคยซื้อหุ้นไทยเลยนะครับแล้วที่ซื้อที่ผ่านมาเนี่ยก็ซื้อนิดเดียวไม่ได้ซื้อเยอะนะครับดูเหมือนจะเยอะดูเหมือนจะดูเหมือนจะซื้อทุกวันแต่วันละนิดวันละนิดนะครับเทียบกับที่เขาขายมาก่อนหน้านี้ห่างไกลมาก แต่เมื่อก่อนนี้เหตุผลที่เขาไม่ซื้อหุ้นไทยเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่มีอะไรให้เขาซื้อเราไม่มีหุ้นเทคโนโลยีเราไม่มีหุ้นที่ถูกเรียกว่า growth stock ถูกไหมครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจไทยเราโตต่ำแต่ว่าอย่าลืมนะว่าจากนี้ไปเนี่ยไตรมาสสาม
อือฮึ
สี่ถึงไตรมาสหนึ่งปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยเราเรามีโมเมนตัมขึ้นนะแต่เศรษฐกิจอเมริกาเศรษฐกิจยุโรป
ค่ะ
เขามีโมเมนตัมลงนะ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า
อือฮึ
กองทุนหุ้นเนี่ยเขาก็ต้องเลือกตลาดที่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นตลาดหุ้นไทยก็เป็นตลาดหนึ่งที่ ถ้าให้มองจริงๆเนี่ย หลายคนจะบูลลี่ตลาดหุ้นไทยในเรื่องของการเติบโตนะแต่อย่าบูลลี่ตลาดหุ้นไทยในเรื่องของของความแข็งแกร่งนะ เพราะว่า
ค่ะ
คุณเห็นเงินบาทใช่ไหม
อะฮะ
ว่าเห็นไหมถึงเวลาเขาเลือกความแข็งแกร่งอ่ะเขาเลือกไทยนะประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งนะนะครับเห็นเห็นได้จากเห็นจะเรียกจากค่าเงินชัดเจนเลยครับ
ค่าหนัก อา ค่ะ
ว่าค่าเงินบาทของเราเนี่ย
ค่ะ
แข็งแบบเราแพ้ญี่ปุ่นประเทศเดียวมั้งนะครับอ่านอกนั้นเนี่ยเราชนะแข็งเร็วมากด้วยก็แสดงว่า เขาเห็นคือทุกคนเห็นตรงกันเลยว่าไทยเราปลอดภัยพร้อมที่จะเอาเงินเข้ามาพักได้ตลอดเวลาเงินบาทเราเลยแข็งจะไปพักที่หุ้นหรือจะไปพักที่ตราสารหนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะจำกัดดาวไซด์ของตลาดหุ้นไทย
อือฮึ
ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีจะช่วยทำให้อัพไซด์ของตลาดหุ้นไทยเปิด
ค่ะ
ดังนั้นถ้าต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจเก็บ แต่ถ้ามันจะแบบไปไกลถึงขนาด หนึ่งพันห้าร้อย จุดเลยอ่ะแล้วเราไปไล่ตรงนั้นเราไม่เอา เหมือนที่
อือฮึ
อย่างเงี้ยเราไม่เอานะครับเรารอลงมาดีกว่า แล้วคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะไป หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ในช่วงก่อนสิ้นปีไหม ผมว่าน่าจะได้เห็นนะ
ค่ะ อะฮะ
ผมว่าน่าจะได้เห็น อ่าดังนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวถ้าใครยังขายไม่ทันรอบนี้นะครับอ่ามีในช่วงสามเดือนข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่าเรายังมีโอกาส ที่จะได้ขายเดี๋ยวเนี่ยลงมาให้กลัวก่อนลงมาให้กลัวก่อนนะครับลงมาหลุดพันสี่มันต้องหลุดพันสี่ครับมันจะได้กลัว
ค่ะ อืม
นะครับจะได้กลัวแล้วพวกเราก็จะขายต่อ
ของ
นะครับ
<laughs>
<laughs> มันต้องให้กลัวฮะมันต้องลงมาให้กลัวครับมันต้องลงมาให้กลัวแต่แต่ต้องยอมรับจริงๆว่า
อะฮะ ค่ะ
เราเราเรามีกระแสเงินสดที่พร้อมซื้อ เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อย่ากลัวเรื่องดาวไซด์มากในรอบนี้ครับเนี่ยแต่กลุ่มที่น่าซื้อเนี่ยเอาอันแรกก่อนนะครับกลุ่มที่ได้ปันผลเยอะๆก่อน
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าเขาการันตี สามถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องหาปันผลดีๆ กลุ่ม กลุ่มที่ปันผลดีๆ แล้วเป็นหุ้นใหญ่ด้วยก็คือกลุ่มธนาคาร ปันผลดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เอส ซี บี เอส ซี บี นี่น่าจะเข้าเขากับวายุภักษ์มากนะ นะครับเอส
อืม
ซี บี เนี่ย อ่า แล้วปันผลแบบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โห ผมว่าน่าจะเป็นเป้าหมายในการซื้อเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าลงมาเนี่ย ตัว เอส ซี บี น่าสนใจ
อืม
เค ที บี เค ที บี นี่ก็เป้าหมายเลยนะ นะครับ แต่ เค ที บี ปันผลน้อยกว่านะ เค ที บี ปันผลน้อยกว่า เอส ซี บี นะครับ แต่ก็ยังคงน่าสนใจถ้า
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
ตามข่าวกันต่อเลยค่ะ มาดูความสำเร็จในการจัดงาน MoneyExpo ระยองที่ผ่านมากันนะคะ
ค่ะ
สำหรับงานนี้ค่ะ MoneyExpo สองพันยี่สิบสี่ ระยองนะคะ มีเงินสะพัดมากถึง ห้าจุดหก พันล้านบาทเลยค่ะ เงินฝากสลากออมทรัพย์ขึ้นอันดับธุรกรรมยอดฮิตค่ะ โดยทางคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ประธานจัดงานร่วมงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo เปิดเผยค่ะบอกว่างานมหกรรมการเงินระยองครั้งที่ หก นะคะ MoneyExpo สองพันยี่สิบสี่ ระยอง จัดโดยวารสารการเงินธนาคาร วันที่ หกถึงแปด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ สร้างยอดธุรกรรมทางการเงินและการลงทุนในแบบออฟไลน์และออนไลน์นะคะ รวมแล้วกว่า ห้าพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ จากผู้สมัครใช้บริการกว่า หกพันสองร้อย ราย โดยอันดับหนึ่งนะคะก็คือเงินฝากและสลากออมทรัพย์ค่ะ รวมกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท อันดับที่สองนะคะ สินเชื่อบ้านและรีไฟแนนซ์บ้าน รวมกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท อันดับที่สามค่ะ ผลิตภัณฑ์ประกัน รวมทุนประกันนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท อันดับที่สี่ บัตรเครดิต รวมกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านบาท และอันดับที่ห้านะคะ สินเชื่อ เอส เอ็ม อี วงเงิน สองร้อยยี่สิบ ล้านบาทเลยค่ะ สำหรับการจัดงานมหกรรมการเงินในภูมิภาคครั้งต่อไปนะคะ จะไปกันที่อุดรธานีค่ะ งานมหกรรมการเงินอุดรธานีครั้งที่ สิบเอ็ด นะคะ MoneyExpo สองพันยี่สิบสี่ อุดรธานี วันที่ สี่ ถึง หก ตุลาคมนี้ ณ อุดรธานีฮอลล์ชั้นที่ สี่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุดรค่ะ
เป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะในงานมหกรรมการเงิน MoneyExpo ระยองละค่ะ ครั้งถัดไปพี่น้องในพื้นที่อุดรรอพบกันนะคะ ไปติดตามกันต่อค่ะ ฝากเอาไว้สำหรับใครนะคะ ที่อยากจะหาข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนก่อนในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ ยังมีโอกาสดีๆที่รออยู่นะคะ เป็นช่วงจังหวะเปลี่ยนผ่านพอดีเลย
ค่ะ
เกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจและก็ตลาดโลกค่ะ จึงเป็นที่มาของงานสัมมนาในครั้งนี้นะคะ Winning Asset สองพันยี่สิบสี่ จังหวะนี้ลงทุนอะไรกำไรดีสุดค่ะ วารสารการเงินธนาคารค่ะ จัดสัมมนาในหัวข้อ Winning Asset สองพัน ยี่สิบสี่ จังหวะนี้ลงทุนสินทรัพย์อะไรกำไรดีสุด ในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะคะพฤหัสบดีก็คือสัปดาห์หน้า สิบสี่นาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาที่สยามพารากอน เน็กเทค ชั้น สี่ ค่ะ มาอัปเดตมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับการลงทุนทั่วโลก พร้อมโอกาสการลงทุนในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ session แรก สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไป วัดสัญญาณกระทิงจุด new high ทองคำในระดับต่อไป พบกับคุณธิพานววัฒนาทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก วาย แอล จี Bullion and Future session ที่ สอง ค่ะ ค้นหาตลาดหุ้นดาวเด่นอนาคตไกล วัดพลังการไปต่อของตลาดหุ้นสหรัฐ กองทุนดีกองทุนเด่น ตลาดหุ้นไหนมาแรงอานิสงส์กองทุนวายุภักษ์หนึ่งและกองทุนไทย อี เอส จี จะหนุนให้ตลาดหุ้นไทยไปถึงเป้าหมายได้หรือไม่ ห้ามพลาดมาค้นหาคำตอบกันนะคะ กับคุณชยนนท์รักการจนาน Head Coach and Co-Founder Finnomena คุณวิกิตธีระวรรณรัตน์ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง คุณสิทธิชัยดวงรัตนฉายา นักกลยุทธ์อาวุโสตลาดหุ้นไทยและต่างประเทศ ฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนนะคะ จาก InnovestX ค่ะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้ แล้วก็ลงทะเบียนเข้าร่วมงานกันได้เลยค่ะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ โดยเฉพาะแฟนๆ ของรายการของเรานะสำหรับงานนี้ค่ะ Winning Asset สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จังหวะนี้ลงทุนสินทรัพย์อะไรกำไรดีสุด สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งโอกาสนะคะอันนี้เป็นโอกาสในด้านการออมกันบ้างค่ะ จากทาง
ค่ะ
ที ที บี ค่ะ โดย ที ที บี นะคะ ขอเดินหน้าส่งเสริมการออมกับแคมเปญมั่งมีดอกสูงค่ะ ที เอ็ม บี ธนชาตหรือว่า ที ที บี นะคะ เดินหน้าส่งเสริมด้านการออม เพื่อให้คนไทยมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น ทั้งวันนี้และอนาคตค่ะ โดยส่งแคมเปญนะคะ มั่งมีดอกสูง ชวนมาฝากเงินกับบัญชี ที ที บี มีเซฟ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล ดอกเบี้ยสูง เพื่อนักออมรุ่นใหม่ค่ะ ที่โดดเด่นด้วยดอกเบี้ยรวมโบนัสสูงสุดถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ รับดอกเบี้ยสูงตั้งแต่บาทแรกเลยนะคะ ฝากถอนเมื่อไหร่ก็ได้ ยังคงรับดอกเบี้ยสูง พร้อมรับเพิ่มของกำนัลสุดพิเศษสำหรับผู้ที่เปิดบัญชี ที ที บี มีเซฟรายใหม่ และคงเงินฝากต่อเนื่อง สาม เดือนแรกนะคะ นับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชีตามรอบคงเงินฝาก และลูกค้าปัจจุบันค่ะ เพียงแค่ฝากเงินเพิ่มนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ และคงฝากเงินไว้ต่อเนื่องอย่างน้อย สาม เดือน นับจากเดือนที่มีการฝากเงินเพิ่มค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะ พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ